พุทธคุณแรงมาก ระวังให้ดีนะ อย่าพูดสองคำนี้เด็ดขาด ถ้าคิดจะสวดพระคาถาบูชาพระร่วง เพราะเชื่อกันว่าสิ่งที่พูดออกมานั้น มันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองได้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับเปิดวิธีบูชาพระร่วง และการใช้คาถาบูชาพระร่วง เนื่องจากพระร่วงนั้น ท่านโดดเด่นเรื่องของวาจาสิทธิ์ คือพูดอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้น จึงทำให้หลายคนสนใจอยากฝึกหัดการใช้คาถานี้ให้เกิดผล หลายคนสงสัยว่าพระร่วงอยู่จังหวัดอะไร มีความเป็นมา หรือประวัติพระร่วงอย่างไร แล้วพระร่วงคือใคร มีคาถาบูชาพระร่วงหรือคาถาวาจาสิทธิพระร่วงหรือไม่ เรามาทำความรู้จักกับตำนานของพระร่วงกันเลยนะครับ พระร่วงนั้นถือเป็นวีรบุรุษในตำนานของประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว ซึ่งในความจริงเป็นบุคคลสมมุติทางประวัติศาสตร์ที่คนไทยรับรู้ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณและเป็นแรงบันดาลใจให้กับประชาคมไทย ปลดแอกจากรัฐขอม จนสามารถตั้งรากฐานบ้านเมืองของคนไทยที่เป็นอิสระได้ ซึ่งตำนานของพระร่วงนั้น ปรากฏเป็นตำนานปรัมปรา มุขปาฐะ และนิทานชาวบ้านของกลุ่มคนไทยในหลายๆภูมิภาค ได้แก่พงศาวดารเหนือ พงศาวดารมอญ แม้กระทั่งในตำนานของเมืองนครศรีธรรมราชก็มีการกล่าวถึงพระร่วง ซึ่งเป็นกษัตริย์สุโขทัย มาอัญเชิญพระพุทธสีหิงขึ้นไปประดิษฐานที่เมืองสุโขทัย ตำนานพระร่วงในพงศาวดารเหนือที่กล่าวถึงพระองค์ ในฐานะต้นวงของกษัตริย์สุโขทัย มีอยู่สองเรื่องด้วยกัน ได้แก่พระร่วงสวรรคโลก กล่าวถึงพระร่วงที่เป็นโอรสของกษัตริย์องค์หนึ่ง ซึ่งครองเมืองแล้วออกไปบำเพ็ญพจน์อยู่ในป่า ชื่อพระอภัยราชาคามณีโดยเหตุการณ์เกิดที่เมืองสวรรคโลก บริเวณแก่งหลวง ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอีกตำนานหนึ่งคือ พระร่วงชาวละโว ผู้มีวาจาสิทธิ์ ทรงเป็นบุตรของนายคงเครา หัวหน้าชาวไทยที่ต้องส่งสวยน้ำให้ขอม เมื่อถึงเวลาที่ชาวไทยต้องส่งสวยน้ำ โดยบรรจุในเครื่องดินเผา จากเมืองลพบุรีไปเมืองขอม เนื่องจากเครื่องดินเผาเป็นภาชนะหนักพระร่วงจึงใช้วาจาสิทธิ์ขอให้ฉลอมสามารถใช้น้ำได้ จึงทำให้การขนส่งน้ำมีน้ำหนักเบา และจัดส่งได้ทันเวลา พระเจ้าปทุมสุริยวงศ์กษัตริย์ขอมจึงเกิดความอาฆาตมาตร้ายทำให้ต้องหนีไปบวชที่เมืองสุโขทัยกษัตริย์ขอมก็ส่งสายลับดำดินไปโผล่ที่ลานวัดพระร่วงจึงเอ่ยวาจาสิทธิ์ให้หยุดตรงนั้นจนทำให้สายลับกลายเป็นหินไปในที่สุดตำนานพระร่วงชาวละโวนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงนำมาพระราชนิพนธ์เป็นบทละครเรื่องพระร่วงซึ่งเป็นเรื่องการปลดแอกประชาคมไทยและก่อตั้งรัฐอิสระจากขอมโดยพระร่วงได้เป็นกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัยสืบต่อมาโดยมีพระราชประสงค์เพื่อปลูกฝังให้คนไทยมีความยึดมั่นต่อชาติและพระมหากษัตริย์ซึ่งทำให้คนไทยรับรู้วีรกรรมของพระร่วงตามตำนานฉบับมาจนถึงปัจจุบันนี้การเชื่อมโยงพระร่วงกับการสืบเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์สุโขทัยค่อนข้างมีความคลุมเครือเพราะในทางประวัติศาสตร์ถือว่าพ่อขุนศรีอินทราชิตเป็นผู้สถาปนารัฐสุโขทัยจากการศึกษาจารึกสมัยสุโขทัยที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้กล่าวเรียกพระองค์และกษัตริย์ที่สืบสายจากพระองค์ว่าพระร่วงเลยเพียงแต่ได้รับการเรียกขานจากเมืองใกล้เคียงว่าวงพระร่วงอย่างไรก็ตามก็มีการใช้คำว่าพระร่วงในการเรียกชื่อสถานที่โบราณต่างๆอาทิโศกพระร่วงลองพระขันซึ่งเป็นร่องน้ำธรรมชาติที่ตำนานกล่าวว่าพระร่วงใช้พระขันฟันหินตรงนั้นให้แตกออกเป็นร่องน้ำเพื่อให้น้ำจากเทือกเขาไหลลงมายังเมืองสุโขทัยได้ท่อปู่พญาร่วงท่อส่งน้ำไปยังเมืองสุโขทัยซึ่งคำว่าปู่พญาที่ปรากฏในจารึกสุโขทัยมักหมายถึงบรรพบุรุษที่กษัตริย์ให้ความเคารพนอบน้อมชื่อเรียกสถานที่โบราณเหล่านี้เป็นการแสดงถึงความรับรู้ถึงตำนานหรือความเป็นวีรบุรุษของพระร่วงในสังคมโบราณการเริ่มต้นใช้คำว่าพระร่วงแทนพระนามของกษัตริย์สุโขทัยนั้นปรากฏในพงศาวดารเหนือในเหตุการณ์ที่กษัตริย์สามพระองค์ที่เป็นพระสหายร่วมสาบานชี้พื้นที่สำหรับสร้างเมืองนครพิงค์ได้แก่พญามังรายเมืองล้านนาพญางำเมืองของรัฐพะเยาและพระร่วงของสุโขทัยซึ่งพระร่วงองค์นี้หมายถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีสันนิษฐานว่าพระร่วงที่นครรัฐต่างๆใช้เรียกกษัตริย์สุโขทัยนั้นคงหมายถึงพ่อขุนรามคำแหงโดยเรียกว่าพญาร่วงหรือบางตำนานทางภาคเหนือเรียกเป็นภาษาบาลีว่าพญารังคราชภายหลังจึงนำมาเรียกกษัตริย์ที่สืบเชื้อพระวงศ์ต่อจากพ่อขุนรามคำแหงแทนด้วยคำว่าพระร่วงทั้งหมดแม้แต่ในสมัยอยุธยา ก็ยังคงออกนามเชื้อพระวงศ์ที่สืบสายมาจากกษัตริย์สุโขทัยว่า วงพระร่วงสำหรับพระคาถาบูชาพระร่วงฉบับเมืองสุโขทัยแห่งวัดพระปรางให้ท่านตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาบูชาพระร่วงพร้อมทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสัจจวาจังอาทิธามิทุติยัมปีอิมังสัจจวาจังอาทิธามิตาติยัมปีอิมังสัจจวาจังอาทิธามิจากนั้นให้เอานิ้วชี้มือขวาสีปากไปทางขวาสามหนทำเสร็จแล้วถอนด้วยอิมังสัจจวาจังปัจจุทารามิทุติอิมังสัจจวาจังปัจจุทารามิ ตติอิมังสัจจวาจังปัจจุทารามิให้เอานิ้วชี้มือขวาสีปากไปทางซ้ายสามหนเพียงเท่านี้เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับการใช้พระคาถานี้ให้สมหวังต้องพึ่งด้วยสี่ประการคือ หนึ่ง ไม่พูดเท็จ สอง ไม่พูดคำหยาบ สาม ไม่พูดส่อเสียด สี่ ไม่พูดเพ้อเจ้อรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญอย่าแช่งใครอย่าด่าใครนะสองอย่างนี้อย่าพูดออกมาเด็ดขาดนะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ